วันนี้มีเรื่องอะไรที่จะให้พูดเป็นพิเศษ ไหมคุณจะจำ
อ่า เอาที่มาสเตอร์เมตตาเลยเจ้าค่ะ
แต่วันนี้รู้สึกว่า เราจะมากัน ดึกไปหน่อยเนาะ ก็ งั้นก็เดี๋ยวเรา นั่งสมาธิแล้วก็ฟังมาสเตอร์ไปนะ ปฏิบัติไปด้วยฟังไปด้วย วันนี้ก็ เมื่อวานนะกับเมื่อวัน ก่อนนู้นแล้วก็ได้คุยกันถึงเรื่องของอายตนะต่างๆนะ ก็ เรื่องของกรรม กรรมดำกรรมขาวกรรมดีกรรมชั่ว นะ กรรม ไม่ดีไม่ชั่ว นะ วิธี อยู่เหนือกรรม นะ ก็ รวมๆแล้วนะมันก็ ต้องเข้าใจเรื่องของ อายตนะ นี่นะอายตนะกับรูปนาม เป็นเป็นสำคัญเนาะ อาจารย์ก็เลยมาเน้นเรื่องของ อายตนะต่างๆด้วย นะ เพราะว่า อายตนะเนี่ยมันเป็นด่านแรก ที่ ที่เราจะรับรู้ นะเรื่องราว ต่างๆมากมาย รับรู้แล้ว เราจะ มีความรู้สึกยังไง จะปรุงแต่งเป็นแบบไหน อันนั้นก็ แล้วแต่นะแล้วแต่เหตุปัจจัยของแต่ละคน นะ เรื่องของโลก ถ้าไม่มีอายตนะก็ไม่มีโลก ใช่ไหม เพราะว่าอายตนะเป็นตัวรับรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก นะ โลกที่เราอยู่เนี่ยนะเราก็รับรู้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ ทีนี้มันมีอยู่ เรื่องหนึ่ง ที่ มันก็ไม่ใช่ความลับของอายตนะนะแต่ว่ามัน บางคนยังไม่รู้ไง อายตนะ สมมุติที่ว่าที่ตาเราก่อน ให้ทุกคนนั่งสมาธิเลยนะนั่งสมาธิไปเลย นั่งสมาธิปกตินะ แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็จะพูดไปเรื่อยๆ อย่างตาเราเห็นรูปเนี่ย ตาของเราเนี่ย ก็เห็นสีเนี่ย ก็เห็นได้แค่ มีสีอะไรบ้างอะ มีสีขาวสีดำใช่ไหมสีม่วงน้ำเงินเขียวเหลือง ส้ม แดงเนี่ยสีรุ้งนั่นแหละ คือ เราเห็น คลื่นความถี่ สนามแม่เหล็ก ที่เป็นคลื่นแสงเนี่ย นะ เอาเป็นว่าเราเห็นคลื่นของแสง เนี่ยนะเป็นสีเนี่ย เราเห็นได้ แค่นี้แหละ ความถี่ต่ำๆเนี่ยก็คือ สีแดง ถ้าสูงไปก็เป็นสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินสีม่วง แต่ในน้ำเงินนี่อาจจะมีน้ำเงินอ่อนเป็นสีฟ้าสีครามสีอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมเขียวแก่เขียวอ่อนนะเหลืองมีส้ม แดงก็ นะเป็นสีชมพูเงี้ยนะ มันก็อยู่ในในกลุ่มนี้นะ โดยเฉพาะแม่สีเนี่ย สีแดง สีเหลืองสีน้ำเงินเนี่ยเป็นแม่สี นะ ถ้า สีแดงไปผสมกับสีเหลืองก็เป็นสีส้ม ถ้าสีแดงไปผสมกับสีน้ำเงิน มันก็เป็นสีม่วง ใช่ไหมสีน้ำเงินไปผสมกับสีเหลือง มันก็เป็นสีเขียว เนี่ยสีมันก็มีอยู่แค่นี้แหละแม่สีก็มีอยู่สามสามสีนี่แหละ น้ำตาเราก็เห็นอยู่แค่นี้แหละนะ เนี่ย แต่ว่าสีมันไม่ได้มีแค่นี้ไง คลื่นคลื่น คลื่น ของแสงเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้ มันไม่ได้มีแค่ ม่วงน้ำเงินเขียวเหลือง ส้มแดงเนี่ย มันมีต่ำกว่าแดงไปอีกต่ำกว่าแดงเนี่ย ตาเรามองไม่เห็น หรือว่า เหนือจากสีม่วงไปอีกอ่ะ เราก็มองไม่เห็น เนี่ย อุลตราไวโอเลตเนี่ยเราก็มองไม่เห็นแบบ อุลตรากับ เหนือสีม่วงไปเราก็มองไม่เห็นอินฟราเรดก็ต่ำกว่าสีแดงเราก็มองไม่เห็น ฉะนั้น อย่างเช่น รีโมททีวีที่เรากดเนี่ย เวลาเรากดกดเนี่ย เป็นเป็นอินฟราเรดนะ มันต่ำกว่าแดงคือแต่เรามองไม่เห็นแต่ว่า อ่ามันมีตัวรับ ในทางระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์เขาเรียกเซ็นเซอร์ ที่รับแสงอินฟราเรดเนี่ยได้ มันอาจจะเป็น เป็น photo อะไรสักอย่างหนึ่งเป็น photo transistor หรือว่าอะไรนะในในศัพท์ของอิเล็กทรอนิกส์มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ มันจะมีตัวที่รับ แสงตัวนี้ได้ แต่ตาเรารับไม่ได้ตาเรามองไม่เห็น เห็นไหม อันนี้ ก็กำลังจะบอกว่า ความสามารถของมนุษย์เราเนี่ย ตา ก็มีความสามารถอยู่ในระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้น แสงเนี่ยมันจะมีคลื่นอีกโอ้ยอีกไม่มากมาย นะ ฉะนั้นสิ่งที่เรามองไม่เห็นว่ามันก็มีมากมาย นะแต่มันก็มีอยู่รอบๆตัวเรานี่แหละ คลื่น ความถี่อะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย นะแต่เรามองไม่เห็น มันเหมือนกับ มันอยู่อีกมิติหนึ่งอะ เรามองไม่เห็นหรอก หูเราเนี่ย หูเราได้ยิน เสียงเนี่ยก็ ความถี่ของเสียงเนี่ยนะ มันก็เป็นความถี่เหมือนกันแหละแต่มันเป็นความถี่ เสียงที่หูได้ยินได้จะต้องเป็นความถี่ประมาณยี่สิบเฮิรตซ์ถึงยี่สิบเคเฮิรตซ์ ก็คือยี่สิบเฮิรตซ์ถึง สองหมื่น สองหมื่น เฮิรตซ์ หนึ่งเฮิรตซ์ก็คือ หนึ่งรอบของความถี่หนึ่ง หนึ่งรอบ หมายถึงว่า เราขยับมือขึ้นลงทีนึงอ่ะ ขึ้นลงหนึ่งทีก็ หนึ่งเฮิรตซ์ นะ ถ้าขึ้นลงขึ้นลงได้ยี่สิบทีต่อวินาทีน่ะ เราจะเริ่มได้ยินเสียงมือแล้วล่ะ นะ คือมันเกิดการสั่นนั่นแหละ สั่นตั้งแต่ยี่สิบครั้งต่อวินาที นะเป็นต้นไป ก็จะเริ่ม ได้ยินเสียง เป็นความถี่สูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจนกระทั่งถึง สองหมื่น ครั้งต่อวินาที หลังจากนั้นหูเราไม่ได้ยินแล้ว นะ แต่ว่ามีสัตว์บางชนิดที่มันได้ยินเช่นค้างคาวเนี่ย ยังยังยังหมาเนี่ยมันก็มันก็ได้ยินเสียงที่ความถี่สูงกว่าคนนะ อย่างเสียงระฆังเนี่ยเราเวลาพระตีระฆังเนี่ยเก้งเก้งเก้ง เก้งไปเลยนะ ไอเสียงสุดท้ายสุดท้ายหางหางเสียงของระฆังเนี่ย มันเสียงแหลมสูงมากอะความถี่มันสูงมากๆเลย หูเราอะไม่ได้ยินอะแต่แต่ หมามันได้ยิน มันก็หอนขึ้นมา แต่บางทีเสียงอะไรที่มันเราไม่ได้ยินหมามันหอนเนี่ย หมามันได้ยินไง นั้นเราก็ ให้รู้ว่า หูเราก็ไม่ใช่ได้ยินทุกเสียง มันก็มีเสียงที่เราไม่ได้ยิน เสียงเหนือเสียงเราก็ไม่ได้ยินเสียงต่ำกว่าเสียงเราก็ไม่ได้ยิน ฉะนั้น มันก็มีอีกมากมายที่เราไม่ได้ยินเป็นล้านล้านล้านมากมายเห็นไหมที่เราไม่ได้เห็นก็เป็นล้านล้านที่เราไม่ได้เห็นก็มากมาย กลิ่นจมูกที่รับรู้มันก็มีอีกเยอะแยะ กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นกลิ่นโอ้อีกมากมายที่เราไม่ได้รับไม่ได้รับกลิ่นนะ นะที่เรารับมันไม่ได้ นะ บางอย่างเนี่ย เรา เราเดินเดินไปรู้สึก มึนหัวไปเฉยๆเหมือนยาสลบอะไรบางอย่างที่จริงยาสลบมันก็ไม่ได้มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นหรอกแต่เขาต้องใส่กลิ่นเข้าไปเพื่อที่จะให้รู้ว่าเนี่ยมันอันตรายนะ นะ เนี่ยบางอย่างบางคนโดนวางยาสลบเนี่ยไม่รู้ตัวหรอก ไม่มีกลิ่น สลบ เราก็ไม่รู้นะ เรื่องของกลิ่นเรื่องของรสชาติต่างๆเนี่ยมันมีมากมายเปรี้ยวหวานมันเค็มเนี่ยมันยังน้อย โอ้ยรสชาติ มันยังมีเยอะแยะ ทีนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย นะ ในเราแม้แต่เรื่องของภาษาทางกายเราก็เหมือนกันเนี่ย นะ ภาษาทางกายเนี่ยนะ เวลาเอามือไป เย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรต่างๆเนี่ย มันยังมีอีกมากมายสัมผัสอย่างอื่นที่ที่เราเดินไปแล้วเราสัมผัสบางทีขนลุกขนชันเฉยๆเฮ้ยมันจะร้อนก็ไม่ใช่มันจะเย็นก็ไม่ใช่ ใช่ไหม มันจะเหมือนอะไรมาถูกเราก็ไม่ใช่ แต่มันขนลุกเฉยๆ เราสัมผัสอะไร สิ่งนั้นที่เราสัมผัสคืออะไร สัมผัส พลังงานที่ ที่เรารับรู้ได้แต่ แต่เราไม่รู้สึกว่ามันมีอะไร อ่า อันอันนี้กำลังจะสื่อว่า อายตนะของเราเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายและใจทั้งหมดใจด้วยนะ ใจมันก็มีบางอย่างที่เราสัมผัสไม่ได้ นะใจเราเนี่ย ใจเรามันไม่ไม่ไปรู้ได้ คือมันปรุงไม่ได้ สรุปแล้วก็คือ ใจเนี่ยนะมันจะรู้อะไรเนี่ยมันจะรู้ผ่านจิตเราอะจิตกันเรื่องของจิตเนี่ยมันจะมันจะรู้ผ่านอะไรมันต้องผ่านเรื่องของเขาเรียกเจตสิก เจตสิกก็มีไอ้นี่เนี่ยไอ้ไอ้สามตัวนั่นแหละไอ้นั่น จิตเราก็คือวิญญาณนะนะ อีกสามตัวเนี่ยนะ เวทนาสัญญาสังขารเนี่ยแหละคือเจตสิก เนี่ย โดยเฉพาะสังขารเนี่ย มันเป็นเจตสิกอีกมากมาย สติก็เป็นเจตสิก เป็นเครื่องปรุงแต่งจิตนั่นแหละ และเจตสิกเนี่ยมันเกิดพร้อมกับจิต ไอ้เจตสิกเนี่ย เรารู้แล้วนะว่าเจตสิกก็คือ ไอ้ เวทนาสัญญาสังขารใช่ไหมตัววิญญาณก็ตัวธาตุรู้ ธาตุรู้ก็คือจิต ใช่ไหม ไอ้ตัวจิตเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้มันต้องมีตัวสามตัวนี้ มันต้องรับรู้จากสามตัวนี้ถูกไหม ไอ้วิญญาณวิญญาณขันธ์สมมติวิญญาณขันธ์เนี่ย มันจะรู้ อะไรมันก็ต้องรู้มาจากสัญญาหรือรู้มาจาก ความรู้สึก รู้มาจาก ทางตาทางแล้วแต่อายตนะต่างๆนะแต่พอมารับรู้จริงๆในในทางใจจริงๆทางจิตวิญญาณจริงเนี่ยเรื่องของนามธรรมเนี่ย มันก็มีแค่สี่สี่ขันธ์ที่ทำงานเท่านั้นแหละ แต่สี่ขันธ์เนี่ยมันแยกเป็นเป็น เป็นจิตเจตสิก เขาเรียกจิตกับเจตสิก อันนี้ จำก็ได้ไม่จำก็ได้แต่ให้รู้ว่าฟังแล้วก็ผ่านไปก็ได้ นะ มันมีเรื่องมากมาย ที่ ใจเราไม่สามารถที่จะไปรู้ได้นะ แล้วก็มีเรื่องมากมายที่ตาหูจมูกลิ้นกายอายตนะเรารับไม่ได้ มันมันจึงต้องมี อายตนะนิพพานขึ้นมาไงนะ อายตนะนิพพานนี่ มันเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้ แต่รู้อ่ะ ถ้ามันมีถึงตรงตรงนิพพานแล้วมันตรงไม่มีกิเลสไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีอะไรหมดสิ้นอาสวะทั้งหมดแล้ว นั่นแหละ มันจะเชื่อม เจอเลย เจอนิพพานใช่ไหม ฉะนั้น วันนี้ เราลอง ดูลมหายใจของเรานะ ว่า ตอนนี้ดูลมหายใจของเราเนี่ยแหละ ว่าสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็น มันมีมากมายเหลือเกิน สิ่งที่เราไม่ได้ยินมันมีมากมายเหลือเกิน สิ่งที่เราได้ยินเนี่ยมันน้อยนิด นะมันแค่ยี่สิบถึงสองหมื่น นะความถี่นะ แต่โอ้โหอีกเป็นล้านล้านแสนแสนความถี่มากมายเยอะแยะนะ เรากลับไม่ได้ยิน ตาเราก็เห็นแค่เนี้ย เห็นแค่ ถ้าเป็นคลื่นความถี่นะมันก็เป็น เขาเรียกเป็นนาโนนะ อืม มันสี่ร้อยนาโนนาโนเมตร นาโนนี่มันก็ อธิบายยากนะสำหรับคนที่ไม่ได้อันนี้ คือว่าสิบลบกำลังยกสิบสองเอ่อลบห้าเนี่ย คือมันเป็น มันคือมัน ความถี่มันสูงมากอ่ะอะไรอย่างนี้ว่าความถี่มันสูงสูงกว่าเสียงเยอะๆเป็นล้านล้านล้านอ่ะ ก็เกิดเป็นความถี่ของแสงขึ้นมาของแสงก็แยกเป็นสีสีสีไปอีกอย่างเงี้ย ก็เป็นว่าเราไม่ต้องไปสนใจมันแต่สนใจว่า มันมีแสงสีที่เรามองเห็นอีกเยอะแยะมากมาย มันมีความถี่เสียงอีกมากมายที่เรารับรู้ไม่ได้กลิ่นอีกมากมายรสชาติมากมายอะไรนะที่เราไม่รู้ไม่เห็น ดังนั้น แค่เรารู้แค่นี้เราก็ปรุงแต่งกันจนเป็นทุกข์อ่ะ แล้วถ้าเกิดเรารู้มากกว่านี้อ่ะนี่แหละ ที่ธรรมชาติเขาสร้างมนุษย์ให้ให้รู้แค่นี้พอ เฮ้ยอย่ารู้อย่ารู้มากกว่านี้นะ ถ้ารู้ไม่มากกว่านี้เดี๋ยวจะทุกข์มากกว่านี้ ใช่ไหม แต่ แต่รู้ไว้เนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า ไม่ประมาทเนี่ยว่าไอ้สิ่งที่มันไม่เห็นไม่รู้มันไม่มันมีอีกมากมายนะ แต่ว่า สิ่งที่เราได้รู้แค่นี้มันก็ทุกข์ทำให้เราทุกข์มากมายเหมือนกัน ทำให้เราปรุงแต่งอะไรได้มากมายเหมือนกันนะ ทีนี้นอกจากว่าคำว่านิพพานเนี่ย มันอยู่นอกเหตุเหนือผล มันไม่ได้มีอะไรไปปรุงไปแต่ง ถ้ามันจะรู้ก็รู้ก็ไม่เฉยๆงั้นนะ นะ งั้นการที่เรามา โน้มนิพพานเนี่ย แต่ว่าง่ายมันก็ไม่ง่ายแต่ว่ายากมันก็ไม่ง่ายไม่ยากเพราะมันไม่ต้องมีเหตุปัจจัยอะไรไปปรุงไปแต่งไปคือไม่ต้องสร้างเหตุปัจจัยอะไรเลย อยู่ดีๆอยากจะนิพพานมันมันก็นิพพานได้เลยถ้าเราเข้าใจ กุศลเราถึงพร้อมใช่ไหม อ่าอย่างนี้ก็ตอนนี้เรามาดูลมหายใจเรา ในลมหายใจเราเนี่ย เราก็คิดว่ามันมีแต่ ลมเข้าลมออกใช่ไหมมีออกซิเจน มี ธาตุอ่ามีแก๊สอะไรมากมาย มีออกซิเจน อ่ามี อะไร ไนโตรเจน มีเยอะแยะนะในอากาศเนี่ย แต่สิ่งที่เรา รับรู้ไม่ได้มันก็มีอีกมากมายเหมือนกัน แต่ที่ เราต้องการที่จะโน้มเข้าไปเนี่ย ถามว่า ในลมหายใจเนี่ยมันมีความกรุณาอยู่ไหมมันมี แต่เราโน้มเข้าไปอีกเยอะๆให้มากๆเอาความกรุณาเนี่ยเข้าไปให้มากๆธรรมชาติของความกรุณาธรรมชาติของความมุทิตาเนี่ย โน้มเข้าไปให้มากๆนะ ธรรมชาติของความศักดิ์สิทธิ์นะ ความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ธรรมชาติของความที่เป็นกุศล นะบุญทั้งหลาย เนี่ยบุญก็คือเครื่องชำระล้าง จิตใจให้ผ่องแผ้วผ่องใสไกลจากกิเลส แล้วก็โน้มเข้ามาอยู่ในลมหายใจแล้วนี่ ถามว่าโน้มได้ยังไง ก็สิ่งที่เรา ไม่รู้ไม่เห็นนะมันมีเยอะแยะเนี่ย ก็โน้มเข้ามา นั่นแหละสิ่งที่มันศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ที่เราไม่ไม่รู้ ไอ้สิ่งที่เป็นกุศลอกุศลกุศลทั้งหลายที่เราโน้มเข้ามานี่แหละ มันก็มีมากมาย นะ แต่มันจะเป็นกุศลรูปแบบแบบไหน สร้างมาด้วยเหตุปัจจัยอะไร ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน พอมันเป็นกุศลปั๊บ ก็โน้มเข้ามานะ ความเป็นกุศลเนี่ย เกิดจากการทำงานแล้วสำเร็จก็เป็นกุศล เกิดจากฟังธรรม แล้วสำเร็จก็เป็นกุศล นะเกิดจาก เห็นอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาแล้วมีความสุขมันก็เป็นกุศลได้นะแค่เราโน้มความเป็นกุศลเข้ามา ในในในลมหายใจของเรา ลมหายใจของเราก็ มีหน้าที่ไปเข้าไปในปอดเข้าไปฟอก เลือด เลือดไปเลี้ยงร่างกาย ร่างกายก็ ประกอบไปด้วยเซลล์เล็กๆๆๆมากมายเป็นล้านล้านล้านเซลล์ใช่ไหม ไอ้เซลล์เล็กๆมันก็จะมีเลือดเข้าไป เลือดมีความเป็นกุศลมีความเป็น กรุณาเนี่ย มีธรรมชาติของความมุทิตากรุณาต่างๆก็เข้าไปใน ในโมเลกุลเล็กๆในร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีแสงสว่างขึ้นมา แต่แสงสว่างนี้ถามว่าตาเรามองเห็นไหมอ่ะ มันก็มองไม่เห็นหรอก เพราะมันไม่ใช่แสงที่มันอยู่ใน สีม่วงจน อ่าเนี่ยที่มันไม่ใช่สีม่วงสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงเนี่ย เพราะว่ามันเป็นแสง ในรูปลักษณ์ของพลังงานอีก ความถี่หนึ่ง อีกมิติหนึ่งเนี่ย แต่มันมี ถ้าเราเห็น นะถ้าเราฝึกฝน ในระดับของจิตวิญญาณของเรา เราก็จะเห็นได้ เราสามารถมองเห็นแสงของกุศล แสงของความกรุณาต่างๆเนี่ยก็เห็นได้ งั้นตอนนี้แสงของความกรุณาในร่างกายเราที่เราลมหายใจที่เราโน้มเข้ามานะ ไปฟอกเลือดนะ เลี้ยงร่างกายในร่างกายเราก็มีน้ำเยอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเลือดแหละใช่ไหม ก็ ทำให้ร่างกายเราเนี่ยเปล่งรัศมีออกไป ก็เหมือนเทพเทวดาเขามีรัศมีใช่ไหม รัศมีเวลาที่เทวดาใกล้จะจะดับลงไป จะเคลื่อนย้ายจุติ จะย้ายภพ ก็จะเริ่มรัศมีก็เริ่มอ่อนลงไป เริ่มหม่นหมองนะ แต่รัศมีของกลุ่มพวกเราเนี่ยกำลังจะ สว่างใส เปล่งปลั่งไปทั่ว เพราะว่า รูปนามเราเนี่ย ถูกฟอก ฟอกธาตุฟอกขันธ์ด้วยความเข้าใจและด้วยปัญญา ด้วยปัญญา ที่พวกเรา เริ่มจะเห็น ธรรมะ เป็นปัญญาขั้นสูงนะ งั้น ตอนนี้ให้เราโน้มพระนิพพานเข้ามาโน้มนิพพานเข้ามา นิพพานคือความดับสงบเย็นว่าง จากกิเลสทั้งหลาย นิพพานคือความสุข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 เป็นบรมสุข โน้มนิพพานแล้วก็ ให้เรา เอ็ม เอส อาร์ ปัญญา เป็นปัญญาญาณ เป็นญาณญาณทัศนะ โน้มเข้ามาจาก เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ ปัญญานี้จะเกิดเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้ แต่ว่าเวลาที่เราอยู่ในชีวิตประจำวันในแต่ละวันเนี่ย เราอาจจะไปเจอเหตุปัจจัยอะไรที่มันตรงกับจริตของเราพวกขึ้นมาเนี่ยนะ ปัญญาญาณมันเกิดพวกขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็น อัตตาเราลดลงไป หรือว่าเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ว่าเฮ้ยนี่อัตตาเรามันขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ยมันจะเห็นรู้เลยว่าเรา เห็นอัตตาในตัวเรา เห็น ก็แล้วแต่ เนี่ย บางคนก็เห็นทุกข์มากมาย เนี่ยบาง คือมันแล้วแต่คนบางคนจะมาแบบทุกข์ทุกข์ทุกข์เนี่ยก็จะเห็นทุกข์ บางคนเห็นอนิจจัง เนี่ย บางคนก็บางคนก็เห็นปัญญาในทางธรรม ก็เป็นไปได้ ใช่ไหม สรุปก็คือว่า ถ้าเรามีปัญญาเข้าถึง เรารู้ว่าขันธ์ห้านั้นมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์ มันบังคับไม่ได้ มันเป็นมายา แล้วตัวเรานี่แหละ มันจะ ถอดถอนมาเอง นะ ตัวเราที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ ที่อยู่ในอสังขตธาตุเป็นอสังขตธาตุนะ ที่อยู่ในโลกุตระ มันจะเข้าใจ นะ มันจะเหมือนกับ กายเราเนี่ยมันหายไป หายไปเลยไม่มีกาย เนี่ยแต่มันหายหายไปเดี๋ยวมันก็กลับมาหายไปกลับมาก่อนนะเพราะว่า ในลักษณะของ วิญญาณขันธ์เนี่ยเวลาที่มันรับรู้เนี่ยมัน บางทีมันยัง ไม่รู้ไม่จบ มันยังมีการปรุงแต่งอยู่ไง เวทนาเนี่ยแต่ที่จริงแล้วมันไม่ได้หายไปไหนกายก็ไม่ได้หาย แต่มันการที่ยึดมัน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 ไม่ไปยึดแค่นั้นเอง อย่างเวทนาเนี่ย ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปไหนนะแต่ความยึดมั่นถือมั่นในเวทนามันจะหายไปเองเนี่ย มันจะคลายยึดมั่นถือมั่นไป ความทุกข์เนี่ยเวลาที่เราเห็นความทุกข์ เราก็จะรู้อ๋อทุกข์มันมาจากขันธ์ห้ามันก็จะจางคลายจากความทุกข์ไปเองเพราะเรารู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นของที่เรายึดมั่นถือมั่นไม่ได้ มันจะรู้เป็น นะ มันจะเป็นความรู้เนี่ย มันจะบริสุทธิ์ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ตอนนี้บางคนเนี่ยก็รู้นะ ว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ แล้วบางทีก็ รู้ซะจนตัวรู้เนี่ยมันรู้แต่ทุกข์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 อย่างเดียวอะบางทีมันก็จะ ทุกข์มากนะ ทุกข์มาก จนกระทั่งมัน ไอ้ตัวที่รู้ทุกข์เนี่ยมัน มันหายไป เหลือแต่ตัวที่มันรู้แล้วมันรู้เฉยๆอ่ะสักแต่ว่ารู้นั่นแหละไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะขาดไปเลย ทุกข์ขาดไปเลย ก็ให้ทุกคนค่อยๆถอยกลับมาที่รู้ตัวทั่วพร้อมนะ ฟังมาสเตอร์ไปก็ฟังไปก่อนนั่นแหละฟังฟังไป ฟังแบบเข้าใจมั่งไม่เข้าใจบ้างก็ฟังไปนะ แล้วเดี๋ยวในแต่ละวันที่เราไปประสบพบเจอกับสภาวะ บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็จะรู้ว่าอ๋อ ที่พูดไปที่มาสเตอร์บอกไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็ไปเจอเองนะ อ่ะก็ รู้ตัวตัวพร้อมแล้วก็ กลับมานะมาขึ้นมาสักสามคน ได้สองคนมั้งสองคนอ่ะวันนี้ว่ามันดึกไปได้ นะสองคนนะมาได้สองคน สุดท้ายแล้วเราต้องลดอัตรานั่นแหละนะ เพราะเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือว่า ให้กลุ่ม กลุ่มเราเนี่ยลดอัตรานะให้ได้มากที่สุด ได้มากแค่ไหนก็แล้วแต่ แต่ให้มันลด ลดแล้วมัน แล้ว ทำให้เรา มันสุขมันเพิ่มขึ้นนะมันไม่ไปทำให้คนอื่นทุกข์ด้วย นะคนอื่นก็พอมีความสุขไปด้วยใช่ไหม แล้วลดจนถึงที่สุด นั่นแหละ มันไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาตัวตนแล้วเนี่ย นะ มันก็เข้าไปสู่สภาวะของสุญญตา ว่าง ว่างจากตัวจากตนว่างจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายมันก็จะว่างไปเลย แต่ตอนนั้นเราก็ ถือว่า จบกิจนะ ว่างจากความโลภโกรธหลงทั้งหลายนะ แต่รู้ทุกอย่าง โดยเฉพาะขันธ์ห้าเนี่ยเห็น เห็นการทำงานของขันธ์ห้าแต่ว่ารู้ เห็นทีเดียวพร้อมๆกันเลยนะเห็นทีเดียวเห็นปุ๊บเห็นเลยเห็นปุ๊บ คือวิญญาณในวิญญาณในขันธ์ห้าที่อธิบายไปมันคือที่เราเคยรู้กันใช่ไหมว่ามันจับทีละอย่าง รู้ได้ทีละอย่างทีละเรื่องทีละเรื่อง แต่ถ้า ธาตุรู้ตัวแท้ๆจริงๆเนี่ยเวลามันรู้มันรู้ปุ๊บรู้ทุกเรื่อง รู้พร้อมๆกันก็ได้ รู้ทีละร้อยหมื่นหมื่นเรื่องก็รู้ได้ อันนี้เป็นความมหัศจรรย์ ของของ ของธรรมชาติเดิมแท้ที่มันอยู่ใน เป็นอสังขตะ อสังขตะธาตุ